วันนี้ก็มาพบกับผม KRsmartCar ครับผมสำหรับวันนี้นะครับสุดพิเศษเลยมีคันนี้คันเดียวนะ ให้ราคาสุดพิเศษ เฉพาะคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับผมรีบจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับกับ Ford Ranger 2.2 XLT ครับ 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดารถปี 2022 ครับ จากราคานะครับผม 599,000 บาทนะครับ เรามีส่วนลดสุดพิเศษสำหรับคันนี้เลยนะ ที่ 120,000 บาทครับ ก็จาก 599,000 เนี่ย เหลือเพียงแค่ 479,000 บาทครับ เป็นไง สุดๆกันไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันได้เลยครับ ด้านหน้านี่เลยทันสมัยนะครับ เพราะว่าปียังใหม่อยู่นะครับผมกระจังหน้าใหญ่ๆ ไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีไฟตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสีตัวรถเนี่ยก็คือได้มีการปรับสภาพผิวให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่กันชนกับตัวแก้มนะครับ ยังไม่อ้าไม่อะไรเลยนี่ครับ อยู่แนบสนิทแบบนี้ตลอด อ่ะก็เดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์ก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นนะครับฮะ
ตลอดเลย
ตลอดอยู่แล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันใช้งานได้จริงนะ snorkel ใช่ไหมก็คือเขาได้เจาะดูดอากาศอะไรที่ข้างบนแล้วเรียบร้อย เวลาแบบ
ดำน้ำอ่ะ
น้ำท่วมสูงอะไรเงี้ยก็ขับลุยไปได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้ากรองอากาศไม่ดูดน้ำเข้าเครื่องยังไงก็ไม่พังแน่นอนนะครับ
ได้ยังถึงที่ร้านรถอ่ะถ้าใจไปถึงนะ
ถ้าใจไปถึงที่ไหนก็ถึงนะครับนี่ครับผมเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับ เดิมๆเลยไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็พวกสติกเกอร์ QR code ต่างๆ อยู่ครบนะรับประกันหลังขายมีให้ตลอดนะครับ แล้วก็ได้โช้คค้ำฝากระโปรงมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมน็อตแก้มน็อตฝาก็อยู่เหมือนเดิมปกตินะครับ
ใช้งานง่ายๆปิดง่ายๆ
ใช่ครับผมจริงๆก็คือตอนปิดอาจจะต้องออกแรงนิดหนึ่งนะพอดีเมื่อกี้นี้แค่งับไว้เฉยๆนะครับอ่ะมาต่อกันที่ด้านข้าง
ดูยางหน่อย
นี่ยางใหม่นะ เปลี่ยนยางใหม่นะครับผมได้เป็นยางบิดโตนด้วยนะครับ ใช้งานกันยาวๆเลย เป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ขอบ 17 นะครับ กระจกมองข้างแล้วก็รวมไปถึงมือเปิดเนี่ยคือจะได้เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ โลโก้โครเมียมตรงนี้ก็จะเป็น 2.2 6 สปีดก็คือเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเอง <coughs> ขออภัยครับอ่ะมาตอนที่ด้านหลังนี่สีสันสวยงามนะครับ ถ้ารถไม่ล็อกอ่ะก็คือสามารถเปิดฝาถังได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าบางทีแบบไปหาที่เปิดฝาถังอยู่ก็คือสามารถกดที่ตัวถังได้เลยนะครับ นี่ด้านท้ายก็สวยๆแบบนี้เลยโลโก้อยู่ครบนะครับ นี่ทุกจุดอยู่เหมือนเดิมครบครับรวมไปถึงกันชนท้ายเนี่ยอันนี้มันต้องเป็นของเดิมจากศูนย์นะเขาจะให้ เซ็นเซอร์มาด้วย 4 จุดด้วยกันนะครับ รวมไปถึงลูกกระบะแม็กไลเนอร์ อันนี้เราได้ทำการเบิกอันใหม่มาใส่ให้นะครับ ก็เดี๋ยวรอขัดเคลือบลงน้ำยาให้อีกทีหนึ่งนะครับ ท่อเดิมอะไรเดิมช่วงลงช่วงล่างครับผมเช็คให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ออปชันด้านในกันต่อนะครับผม ก็เบาะจะได้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ส่วนแผ่นเพจก็คือจะอยู่ด้านนี้หมดเลย ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ดู
ค่อยวนมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ได้กุญแจรีโมท2ดอกครบนะครับขออนุญาตขึ้นรถมาสตาร์ทรถให้ฟังกัน คันนี้รถปี 2022 นะครับ เลขไมล์อยู่เลขกระดกลิ้น <laughs> เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 โลนะครับ 110,000 โล
ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะ
นี่ ใช่ครับ ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ท ก็คือพอตอนสตาร์ทปุ๊บเขาก็คือขึ้นแจ้งเตือนมาหมดเลยนะว่าน้ำมันใกล้หมดหรือประตูไหนลืมปิดอะไรพวกนี้ก็แจ้งที่หน้าจอแสดงผลทั้งหมดเลยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นระบบ multifunction นะครับผมด้านนี้ก็ไว้เกี่ยวกับเรื่องของจอเรือนไมล์นะครับ แล้วก็มีเป็นระบบควบคุมความเร็วนะครับผม Cruise Control นั่นเอง นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวกปิดเปิดไฟนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังด้วยแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของ จอเครื่องเล่นนะครับ อันนี้ก็รับสายวางสายได้ เพราะว่ารุ่นนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อมือถือได้เลยนะครับ เป็นจอทัชสกรีน ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็พวกถุงซีลนะพวกนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ มีไฟฉุกเฉินที่อยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนคลื่นได้เลยนะครับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ ได้เลยนะครับ ส่วนระบบแอร์ก็คือจะอยู่โซนเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ มีช่องเสียบช่องชาร์จไฟให้เรียบร้อยนะครับผมรวมไปถึงเกียร์จะได้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด นะครับ มีการลื่นไถลให้ด้วยนะครับ ส่วนใช่ครับ ส่วนของเรื่องเซ็นทรัลล็อกประตูนะครับคุณลูกค้าก็คือจะมีตรงประตูคนขับ ประตูคนนั่งก็มีนะ ก็คือเซ็นทรัลล็อกเขาให้มาเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าคนขับล็อกแล้วคนนั่ง จะ กระโดดลงไม่ได้ <laughs> ก็คือสามารถกดปุ่มปุ๊บเปิดประตูโดดออกได้เลยนะครับ ปลอดภัย
เผื่อทะเลาะกัน
เพื่ออยู่แบบตีกันอยากจะโดดออกก็กดปุ่มปุ๊บโดดได้เลย
ไปพอ
นะครับ <laughs> อันนี้หยอกเล่นนะ แล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนครับ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะร่องรอยการเจิมก็ ไม่ได้มีมาโอเค
สวยนะ
ใช่ครับเบาะหนังนั่งนุ่มๆนะครับ วิสัยทัศน์การขับก็ขับสบายนะครับ มองได้ กว้างพอสมควร
รอบทิศทาง
นะครับ แล้วก็พวงมาลัยนี่คือเบาๆเลยนะ เนี่ย
เราใช้นิ้วก้อยหมุนนะ
เบาๆเลย ก็ได้อยู่
โอ้โห
นะครับก็ได้อยู่
อ่ะ นิ้วชี้นะนิ้วชี้
นิ้วชี้ยิ่งสบายใหญ่เลย
นี่ดูดิ
นะครับ ประมาณนี้
มันจะมีรุ่นไหนอ่ะ
ต้องเป็นรุ่นฟอร์ดเท่านั้นนะครับ
ใช่
ที่พวงมาลัยจะเบาๆขนาดนี้อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาให้ดูรอบๆตัวรถกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้สรุปให้ฟังกันนะครับ ก็เดี๋ยวแวะมาดูแผ่นเพจด้านนี้กันสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะ ลาจากกันไป คือเราเน้น เรื่องราคาเป็นหลักเลยวันนี้นะครับ อยากจะมาจัดโปรโมชั่นให้โหลดให้ยัน120,000อ่ะ นะครับ120,000 บาทนะครับ วันนี้ที่เราลดราคาให้กับคุณลูกค้าทุกท่าน โอเคครับอ่ะเดี๋ยววนดูรอบตัวรถอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม ก็ท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถฟอร์ดนะครับผมมีคันนี้คันเดียวนะ ย้ำเลย แล้วก็ราคานี้รับรองได้ว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ซึ่งท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงครับได้ที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ครับ ของเราอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะ อยู่เส้นถนนมาลัยแมนครับ ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับ เราเปิดบริการ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับผมไม่ปิดเลยสักวันเดียวเปิดตลอด นะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ท่านใดที่ สนใจนะครับกับ Ford Ranger 2.2 XLT คันนี้นะครับ <coughs> เข้าไปครับ อ่ะได้เป็นรถปี 2022 ได้ 4 ประตูยกสูง รุ่นใหม่ๆ ปีใหม่ๆ แบบนี้นะครับ จากราคานะครับ 599,000 บาทวันนี้ครับ ลดเลยทันที 120,000 บาทครับ เหลือเพียงแค่ 479,000 บาทเท่านั้นนะครับผมก็สนใจนะครับ โทรเข้ามาได้ที่ KRsmartCar หรือ แอดไลน์เข้ามาได้ที่ @KRsmartCar ได้เลยครับผม และสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ